สวัสดีค่ะขอต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่พีกกอกนะคะ วันนี้นะทุกคน โอ้ท้องฟ้า ปลอดโปร่งมากวันนี้ โอ้ นะ วันนี้เราก็ ทุกคนใส่เสื้อนะคะ สีเหลือง เนาะ แม่พีวันนี้นะคะ มี งานใหญ่นะคะที่ โรงเรียนนะคะกกตูมนะคะ เนาะ ก็เป็น โอ้ พา เอฟ ซี มาดูสิ่งนี้ก่อน คนเนาะพร้อมใจกันใส่เสื้อสีเหลืองนะคะ โอ้ โอ้โหย แสดงว่าที่ค่อยไม่อยู่ สี่วันนี้แสดงว่า ฝนตกแรงมากเลยทุกคน นี่ มาวันนั้นนะน้ำเกือบจะแห้งหมดแล้วนะทุกคน โอ้แต่มาวันนี้น้ำเยอะอีกเลย อือหือเนี่ย มันซึมเซาะลงไปข้างล่างเลยนะทุกคน โอ้โหแสดงว่าฝนตกแรง อืม ก็วันที่ค่อยมาพา เอฟ ซี มาดูวันนั้นนะมันแห้ง แห้ง แห้งมากเลย เกือบจะขอดแล้ว เกือบจะแห้งขอดแล้วทุกคน โอ้ ฝนตกมาอีกจริง เพราะว่าน้ำนามันก็ดูแล้วเหมือนแห้งนะ น้ำนี่ล้นเลย เออนองเลย ว่าจะมาดู ลูกออสสักหน่อย ว่ามันโตขนาดไหนแล้วทุกคน แต่ตอนนี้น้ำเยอะ น้ำเยอะเลยทีเดียว อืม เขาก็น่าจะ โตแล้วเนาะ จุบยับจุบยับแล้ว เนี่ยเถียงในตำนาน อืม จริงด้วยวันนั้นค่อยมาส่องน้ำนาอย่างนิดเดียว ท้องฟ้าสวยมาก บรรยากาศทุกคน โอ้ ดูไม่อยู่ ไม่อยู่กี่วันนะสี่วันใช่ไหมนี่หน่อไม้ก็ออกยาวมาก โอ้ย ยาวเร็วมากเลย ส่องดูส่องดู โอ้โห โอ้ย ฝนแรงจริงด้วยทุกคนน้ำเยอะมากเลย ดู หน่อไม้เลี้ยงน้อนมันก็จะยาวมาก ยาวเร็วมาก อือหือ อุ้ย เสียงกบนะทุกคนมันกระโดด เออสงสัย ใส่น้ำมาเมื่อกี้แหละเนาะ มันคงลงไปไปกับน้ำแล้วล่ะ อืมลงไปพร้อมกับน้ำดู น้ำจนจะขึ้นไปจนถึง เนี่ย กอไผ่ช่างใหญ่เลย เออฝนแรงจริงๆด้วย ดู แต่ก็ยังคงมีขยับตัวเล็กน้อยนะทุกคนยังเหลือนะ แต่คงไปยังไม่หมดกัน อือหือ มาอยู่สามสี่วันนะมาดูถึงกับตกกระจายเลย โอ้ยน้ำเยอะ มาดูมันแห้งแล้ว แห้งเกือบจะขอนแล้ว อืม ดู ผิดกันกับวันนั้นมากเลยนะทุกคน นี่ วันนั้นแห้งมากเลยนะ อุ้ย โอ้ยตกใจหมดเลย นี่นะคะความอุดมสมบูรณ์หลังบ้านลุงเนาะ นะก็จะมี กบเขียดนะมาลงไข่ตรงนี้ แล้วมันก็จะขยายพันธุ์นะคะเพราะว่าไม่มีใครนะคะมา ช้อนเนาะ ก็ปล่อยเป็นธรรมชาตินะคะ นี่แหละก็เดินเลาะตะลิ่งก็ กระโดดตุ้มตั้มตุ้มตั้มตุ้มตั้มเลยทีเดียว <laughs> เนี่ยตรงไอ้ฝูง ของอะไรนะ เอ่อลูกอ๊อดน่ะ ตอนที่แม่พีพามาดูนะมันก็จะเป็น ตัวเป็นแข้งเป็นขาขึ้นใหม่นะขึ้นอีกรอบนะทุกคนเนาะ รอดูว่า มันจะลงมาไข่อีกรอบไหม แต่น่าจะลงไข่แล้วเนาะวันที่เราไม่อยู่ โอเคนะคะ ก็ พา เอฟ ซี มาเลาะดูนะ ลูกอ๊อดนะ เจ้าลูกอ๊อดนะ ว่ามันโตหรือยัง แต่ต้องตกใจเลยมาน้ำเยอะมากนะ แต่ก็ดีเหมือนกันเนาะ ฝนตกดีกว่าฝนไม่ตกนะ ลูกอ๊อดมันก็จะตายนะทุกคน เนาะ อันนี้ยังดีที่มัน ฝนมา น้ำก็เลยไม่แห้ง ลูกอ๊อดก็คือรอดต่อไป ปีนี้มะม่วงกระสอไม่เป็นแล้วนะทุกคน พี่กายนี่มันเป็นเยอะมาก มันเป็นเขาเรียกว่า เว้นระยะปีเป็นหรือเปล่า เพราะว่า หลายๆ จุดนะ ก็มีต้นมะม่วงกระสอ แต่มัน ไม่มีลูกนะทุกคน ดูดูเออ ฝนแรงจริงๆด้วย แต่วันนี้ท้องฟ้าโปร่งเลยทุกคน ท้องฟ้าโปร่งเลยทีเดียว ดูต้นนี้ธรรมชาติของเขาอยู่ในน้ำเนาะ ก็เลยไม่ตายนะทุกคน นี่นะคะวันนี้ก็ มีเจ้าหน้าที่นะคะ มารวม ที่ โรงเรียนบ้านกกตูมนะคะ มาทั้งตำบลเลยทุกคน ทั้งอำเภอนะ ก็จะมีสองหมู่บ้าน อ่าสองตำบลนะ ตำบลมะนาวแล้วตำบลกกตูมนะทุกคน จะมารวมกันที่นี่ โอเคนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ค่ะ